คือเวลาเราวิ่งหรือว่าเวลาเราออกกำลังเนี่ยจริงๆอะเราใช้กล้ามเนื้อเป็นหลัก ไม่ว่าจะ วิ่งความทนทานแบบมาราธอน หรือว่าการยกเวทนะคะ เราก็ต้องใช้กล้ามเนื้อเป็นหลักดังนั้นน่ะเวย์เนี่ยมันสามารถช่วยเพิ่ม ปริมาณกล้ามเนื้อฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้นะคะ แล้วก็เสริมสมรรถภาพของกล้ามเนื้อได้ ดังนั้นน่ะเวลาเราซ้อมแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี โปรตีนเข้าไปเพื่อเสริมสร้างนะคะ แล้วก็ซ่อมแซม ส่วนอย่างอื่นที่มีใน MayProtein เนี่ยจะเป็นพวก astaxanthin เป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น เป็น cherry tart พวกนี้จะช่วยลดการสูญสลายของกล้ามเนื้อ แล้วก็ลดกรดแลคติกด้วย ดังนั้นอ่ะหลังวิ่งมาราธอนหรือหลังซ้อมยาว หรือหลัง tempo หลังลงคอร์ดพวกนี้ค่ะ จะลดการปวดเมื่อยหรือลดอาการ DOMS ได้ แล้วเราจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ดังนั้นทำให้เราอ่ะสามารถกลับสู่การแข่งขัน หรือว่าสามารถซ้อมได้ตามตารางได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการบาดเจ็บ อันนี้มีอาจารย์ที่ปรึกษาที่เป็นนักโภชนาการช่วยดีไซน์ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น pain point ของหมอเมย์ก่อน ว่าเราวิ่งแล้วเราก็ล้าแล้วเราก็เมื่อยเราบาดเจ็บง่าย เอ๊ะเราอยากจะดูแลกล้ามเนื้อเราให้ดีกว่านี้ เราทำยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ มาจาก pain point มาจาก passion เลย จริงๆอะสำหรับ วิ่งสั้นก็ได้ อย่างคนที่วิ่ง สิบ โลอย่างเงี้ยบางทีเขาต้องลงคอร์ดเยอะ การลงคอร์ดก็มีแนวโน้มการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้น นั้นก็ไอเวย์โปรตีนกับพวก antioxidant ที่หมอเมย์ใส่ลงไปอะค่ะ จะช่วยให้กล้ามเนื้อเราอะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น พอกล้ามเนื้อเราฟื้นตัวได้เร็วขึ้น โอกาสการบาดเจ็บก็น้อยลง เพราะเรามักจะลงคอร์ดวันนี้อีก สองวันเราก็จะวิ่ง easy อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีการใช้งานกล้ามเนื้อตลอด ใช่ นักกล้ามก็ใช้ได้แต่ว่าอาจจะเหมาะกับการคำนวณก่อนว่าเราต้องกินเท่าไหร่ในหนึ่งวัน แต่สำหรับคนทั่วไปก็กินได้ นักวิ่งธรรมดาก็กินได้อะพี่โอ จริงๆ คนสนใจก็มีในไลน์อ่ะในไลน์ช็อปแล้วก็มีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท MayProtein ดอท คอม เลย แล้วก็ ในไลน์ใน Shopee Lazada ก็มีเหมือนกันค่ะ ติดตามได้